ที่ให้บอลให้อาร์ตไปอันนั้นเป็นข้อสอบเก่า ข้อสอบเก่าๆซึ่ง มันใช้ความรู้พื้นฐานเนี่ยหลายหลายเรื่องถ้าพูดเป็นเรื่องอะผสมกันเช่นข้อหนึ่งมันอาจจะมีเรื่องงานและพลังงานเรื่องการเคลื่อนที่เรื่องอะไรเนี่ยปนกันไปอ่ะ ผมก็เลยไม่อยากไม่อยากแยกสอนอ่ะผมสอนเรื่องกลศาสตร์โอเคนะคราวที่แล้วผมสอนเลยบอกว่า เวลาเรื่องการเคลื่อนที่ทวนหน่อยเลยนะออมไปดูของเก่าได้นะออม เรื่องการเคลื่อนที่บอลทวนหน่อย การเคลื่อนที่เนี่ยมันมีสองรูปแบบเท่านั้นแหละ รูปแบบแรกก็คือว่า อ่าวัตถุเนี่ยซิกมา F เป็นศูนย์ความหมายก็คืออย่างนี้ ความหมายก็คือไม่มีแรงมากระทำกับมัน แรงที่มากระทำกับมันรวมแล้วเป็นศูนย์ ผลปรากฏว่าวัตถุเนี่ยมันจะเป็นไง วัตถุมันจะอยู่นิ่ง เนอะอยู่นิ่งหรือไม่ก็อันที่สองก็เคลื่อนที่เหมือนกันแต่เคลื่อนที่ด้วยอะไรเลยด้วยความเร็วคงที่นี่อันนี้คือมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะไปดูเป็นอะไรนั่นเองถ้าเราจะดูเป็นสูตรเราก็บอกว่า ระยะทางมันก็คือเอาความเร็วคูณด้วยเวลาอันนี้คุ้นกันอยู่แล้ว เห็นไหมอยากได้ระยะทางก็คือเอาความเร็วคูณด้วยเวลาตัวอย่างเช่น วัตถุอันหนึ่งเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้ ต่อมามาอยู่ตรงนี้ด้วยความเร็วอ่ะสมมติมันเคลื่อนที่นะความเร็วเท่ากับห้า นี่ทวนอีกรอบหนึ่งแล้วนะ นี่ความเร็วตรงนี้ก็เป็นอะไรเลยเป็นห้าเหมือนเดิมบอลนึกออกไหมถ้า ถ้าออกัสจะจะอยากรู้ระยะทางระหว่างจากตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่ง A ไปตำแหน่ง B ออกัสก็หาเอาระยะทางก็ได้คือเอาความเร็วคูณด้วยเวลาก็ได้แล้วอันนี้จบแล้ว คือไม่มีแรงมากระทำกับมันหรือมีแรงมากระทำกับมันก็ได้แล้วทำให้วัตถุมันเป็นไงเลยเคลื่อนที่ มันจะเกิดสองเหตุการณ์เท่านี้แต่ถ้าเกิดอีกอันหนึ่งคือ กรณีที่สองคือซิกมา F มันไม่เท่ากับศูนย์มันไม่เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าวัตถุเนี่ยมันเป็นไงเลยมันมีความเร่งเกิดขึ้น โดยความเร่งหาได้จากกะซิกมา F เท่ากับ M อะไรนั่นเอง เอ็ม เอ A คือความเร่งมีความเร่ง A เป็นความเร่ง ความเร่งคือ A มีความเร่ง ความหมายคืออะไรเอาทวนด้วยหน่อยหนึ่ง ความหมายก็คือเดี๋ยวเราไปคำนวณรายละเอียดทีนะความหมายก็คือว่ามีแรงมากระทำกับมันนะแต่แรงมันไม่เป็นศูนย์ แสดงว่าเริ่มต้นความเร็วเป็นศูนย์ต่อมาความเร็วเป็นสองต่อมาความเร็วปลายมีความเร็วปลายอะเป็นสี่ แสดงว่าจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามเนี่ยความเร็วไม่เท่ากันลักษณะแบบนี้คือมีความเร่ง โอเคไหมโอเคไหมอันนี้ก็คือที่ผมกำลังพูดอันนี้คือการเคลื่อนที่ตามแนวแกนอะไรนั่นเอง แกน x โอเคไหมโอเคไหมคือมันเคลื่อนที่มีแรงมากระทำกับมันแต่แรงนั้นไม่เป็นศูนย์ คำว่าไม่เป็นศูนย์คือนี่เดี๋ยว ไม่เป็นศูนย์ก็คือแรงแรงแรงมันไม่เท่ากันเนอะแรงคือแรงซ้ายกับแรงขวาไม่เท่ากัน แรงขึ้นกับแรงลงไม่เท่ากันไอ้นี่กำลังจะพูดถึงตามแนวแกน x เมื่อคราวที่แล้วผมบอกว่าเวลาวัตถุเคลื่อนที่มันมีสองแกนนะ คือตามแนวแกน x กับตามแนวแกน y นี่ทวนหน่อยนะตามแนวแกน y โอเคไหมตามแนวแกน y คราวนี้เวลาเราพูดตอนเมื่อคราวที่แล้วผมกำลังพูดถึงตามแนวแกน x อยู่ตามแนวแกน x มันก็มีการเคลื่อนที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสามรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือวัตถุแนวราบ โอเคไหมแนวราบ อันที่สองวัตถุ อะไรวะแนวพื้นเอียง เนะแนวพื้นเอียงอ่า แล้วก็อันที่สามที่จะสอนก็คือตามแนวแกน y นี่แหละก็คือตามแนวอะไรเลยแนวดิ่ง แนวดิ่ง อ่า นี่ผมวาดภาพรวมให้ให้ฟังก่อนว่าเฮ้ยไอ้วัตถุอันเนี้ยก้อนเนี้ยเมื่อคราวที่แล้วถึงตรงนี้นี่จำได้เมื่อคราวที่แล้วกลับไปดูปั๊บมันถึงตรงนี้แหละเนี่ยถึงตรงเนี้ยนะถึงตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยถึงตอนที่หนึ่งนี่เลย อาร์ตนึกออกไหมผมผมสอนกึบหนึ่งนี่ถึงตอนนี้คือวัตถุมันเคลื่อนที่ตามแนวราบ